ไปกันอีกเรื่องดีไหม
ค่ะ
กำลังเป็นกระแสอยู่
อืม
อย่างที่ผมเรียนอย่างที่ในรายการ ตั้งไว้เป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ใช่ไหม
ค่ะ
วันจันทร์วันอังคาร
อืม
วันนี้วัน
วันนี้วันพุธ
วันนี้วันพุธ
อืม
ผมเชื่อว่าจะเป็นกระแสที่ฮอตต่อเนื่องเป็นอาทิตย์นะฮะ
ค่ะ
เรื่องวันเสาร์ที่ผ่านมา
อืม
วันเสาร์ที่ห้าเมษายน
ค่ะ
คุณสุเทพ เทือกสุบรรณ เลขาธิการกปปส ประกาศบนเวทีสวนลุมต่อหน้าแกนนำกปปสทั่วประเทศที่เรียกมาประชุมกันในกรุงเทพกำหนดวันและแผนการเผด็จศึกรัฐบาลนายกปูนะฮะ
พูดชัดเจนเลย
พูดชัดเจนเลย
ครั้งนี้ต้องถือว่าชัดเจนที่สุด
ชัดเจนที่สุด
ไม่คลุมเครือ
แต่เดิมนั้นเราก็รับทราบกันแค่ว่าคุณสุเทพเนี่ยจะใช้มวลมหาประชาชนและจะใช้องค์กรอิสระนวดสถานการณ์จนกระทั่ง
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
มันสุกงอมมะม่วงมันหล่นจากต้นนะนะฮะ
อืม
ทำให้มันเกิดสุญญากาศทางการเมืองนะฮะด้วยวิธีการไหนอะไรอย่างไรก็แล้วแต่นายกปูต้องไปครม.รักษาการต้องไปประมาณนั้นเกิดสุญญากาศนะฮะเลือกตั้งไม่ได้นะ
อืม
ประมาณนั้นนะฮะมันไม่มีสภานะฮะ ก็จะใช้วุฒิสภาเท่าที่มีอยู่เท่าที่เหลืออยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบในการ เซตเกมแล้วก็เดินหน้าต่อ จะ จะอาศัยคุณสุคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสวซึ่งรักษาการประธานสวอยู่ณขณะนี้ ขึ้นมาเป็นกลไกเป็นมือไม้มันทำหน้าที่ในการชูดชื่อนายกคนกลาง
อืม
นำขึ้นทูลเกล้า
ค่ะ
นะฮะ
นั่นคือขั้นตอนกระบวนการที่เรารับทราบว่าจะเดินแบบนั้นนะคะ
เดิมนะเดิม
ก่อนหน้านี้ก่อนวันเสาร์
ที่จริงไอ้วิถีอย่างนั้นเส้นทางอย่างนั้นก็มีคำถามเยอะว่ามันใช่มันไม่ใช่
อืมทำได้ไม่ได้ขนาดไหน
อย่างนั้นมันเข้าข่ายฉีกรัฐธรรมนูญทางอ้อมหรือเปล่าอะไรก็เถียงกันไปแล้วแต่มุมมองนะฮะ
อืม
ขณะที่มันยังคลุมเครือในเรื่องของ ข้อกฎบัตรกฎหมายแต่แต่แต่หลักคิดของแต่ละฝ่ายมันชัดแล้วล่ะ
เออแนวทางวิธี อ่า
วันเสาร์ที่ผ่านมาประกาศอย่างนั้น
อ่ะคุณ เอาให้ชัดเจนไปเลยไง
ประกาศอย่างนั้นชัดเจนไปเลย
คุณสุเทพให้เคลียร์ไปเลย ไม่ต้องไปอะไรกันเยอะนะคะ
นะ เอาละครับวันนี้เราจะถอดรหัส
อืม คำคำหนึ่งคำว่ารัฏฐาธิปัตย์ที่มีการพูดกันเยอะ
รัฏฐาธิปัตย์ ของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
ค่ะ
เอากันอย่างนี้ครับก่อนที่จะถอดรหัสนี่เราไปกันช้านิดหนึ่ง เอ่อจะเอาจะเอาคลิปสองคลิปของคุณสุเทพเนี่ยมาเปิดให้ชมให้ฟังทวนกันอีกครั้ง
ค่ะ
ว่าวันนั้นวันเสาร์
พูดอะไรไว้ยังไง
ห้าเมษายนพูดไว้อย่างไรเราจะเริ่มจาก คลิปตัวยาวแต่ว่า ฟังและชมไม่ได้ทั้งหมดคลิปนะฮะ
ค่ะ
เอาแค่สักนาทีสองนาทีนะฮะ
บางส่วนบางส่วนเชิญเลยค่ะ
เชิญฮะ
เพราะฉะนั้น วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่ามันต้องพ้นจากตำแหน่งมันกอดอำนาจของเราไว้ไม่ได้แล้ว วันนั้น จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับเรามวลมหาประชาชน ลุกขึ้นประกาศเลย ว่าบัดนี้อำนาจอธิปไตยทั้งหลายในประเทศได้กลับคืนมาอยู่ในมือของประชาชนแล้ว การประกาศของเราในวันนั้นใครก็เถียงเราไม่ได้ ก็ถ้าไม่ใช่มาอยู่ในมือเราแล้วไปอยู่ในมือใครเพราะว่าเราคือเจ้าของอำนาจไอ้ตัวที่เรามอบให้ตายหมดแล้วแล้วจะไปอยู่ในมือใครก็ต้องกลับมาสู่มือเจ้าของ มันจึงเป็นโอกาสที่เราประกาศ ความเป็นรัฏฐาธิปัตย์ของประชาชนได้อย่างเหมาะสมที่สุด เพราะฉะนั้นใครจะเรียกว่าอย่างไรเชิญตามชอบใจเรามัน เคารพในความเป็นเสรีของคน จะเรียกว่าประชาภิวัตน์ประชาอภิวัตน์ปฏิวัติโดยประชาชนหรือว่าประชาชนยึดอำนาจเชิญพูดไปให้สบายใจแต่สรุปว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของเรากันแล้วกันวันนั้น
เอาละครับเอาละครับเอาละครับตามสมควร
อืม
ถ้าฟังเต็มคลิปนี้มันจะยาวมาก หกเจ็ด นาทีนะ เพื่อให้ชัดเจนขึ้นตอกย้ำกันเลยนะ ไปฟังไปชมคลิปที่สองเชิญครับ
เราจะออกคำสั่งแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของประชาชน แล้วเราจะได้เอารายชื่อเหล่านี้ ที่คิดได้เนี่ยครับว่าจะตั้งใครตั้งใคร ขึ้นไปกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวลงพระปรามาภิไธยโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลของประชาชน เท่มากกว่านั้น ลุงกำนัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ในนามหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจจะลงนามสนองรับพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกคนกลาง
อืม
นายกประชาชนสุดยอดเลย มันมันกลายเป็น keyword ของสถานการณ์เลยนะ
ใช่ค่ะ
กลายเป็น keyword ของสถานการณ์นะณขณะนี้ณขณะนี้ พรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงก็กดดันไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.
ใช่แล้วให้ทำอะไรสิ
สุดยอดเลย
กองทัพต้องทำอะไรหรือไม่กับเรื่องนี้
สุดยอดเลย เสื้อแดงเสื้อแดงเพื่อไทยเขาตั้งคำถามเอากับผบ.ทบ.พลเอกประยุทธ์ว่าที่คนเสื้อแดงน้อยเนื้อต่ำใจกดดันไม่ยุติธรรมระบาดและระบายระเบิดขึ้นป้ายถ้าไม่มีความยุติธรรมก็แยกกันอยู่ดีกว่าไหม
ค่ะ อืม
แยกตั้งประเทศสปป.ล้านนาเลยดีไหมอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ ปรากฏว่ากองทัพบกส่งคนไปแจ้งความเอาผิดดำเนินคดีกับคนที่ขึ้นป้ายเหล่านั้นฐานกบฏ
อืม ค่ะ อ่ะอันนี้เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วจำกันได้
นะฮะ แต่ขณะเดียวกันณนาทีนี้
อืม ลุงกำนัน
ลุงกำนันไม่ต้องอธิบายความฟังกันชัดๆชมกันชัดๆประกาศไว้อย่างไรเมื่อวันเสาร์
อืม อืม
เขาย้อนรอยเขาถามพลเอกประยุทธ์ว่าพลเอกประยุทธ์คิดจะทำอะไรอย่างไรกับ คุณสุเทพหรือไม่
ลุงกำนันไหมอืม จะไปแจ้งความไปอะไรไหม
ล้มล้างการปกครองหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าสุดท้ายแม้กระทั่งกลไกวุฒิสภาภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบก็ยังจะไม่เอาก็ยังจะทุบทิ้ง
ก็ไม่ได้ใช้ ไม่ใช้ ถูกค่ะ ใช้ตัวเองใช้ตัวเอง
ก็ยังจะทุบทิ้ง <laughs> ก็ไม่ทราบสิครับเห็นบอกว่าเช้าวันนี้ บิ๊กตู่เช้าวันนี้บิ๊กตู่
ให้สัมภาษณ์แล้วก่อนเดินทางไปยะลานะคะ
อืมว่า
ก็น่าจะอารมณ์เสียหงุดหงิดด้วยนะคะ ก็บอกชัดเจนเลยนะคะ นักข่าวก็ไปถามเรื่องที่จะตั้งรัฏฐาธิปัตย์ของคุณสุเทพเนี่ย
เนี่ยเนี่ย นะ
เขาบอกว่าตั้งได้หรือทำผิดกฎหมายหรือเปล่า ทำได้หรือไม่ ถ้าทำผิดกฎหมายก็บอกเป็นหน้าที่ของตำรวจกับสอรสไปจัดการสิ
อืม
ทำไมมีอะไรต้องมาถามแต่ทหารทั้งหมด ทหารเนี่ยไม่เลือกข้างใครและบอกด้วยนะ ว่าถ้าจะจัดการกับลุงกำนันก็ต้องจัดการกับกลุ่มที่หมิ่นสถาบันกลุ่มที่แบ่งแยกประเทศด้วย
อืม อืม
ชัดเจนไหม
วุ่นวายประเดี๋ยวแสดงว่าย้อนดิอ่ะไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่า สิ่งที่ออกจากปากคุณสุเทพเมื่อวันเสาร์เนี่ยผ่านการไตร่ตรอง มันเป็นสคริปต์ไม่ใช่กลอนพาไป
ใช่แล้ว
ไม่ใช่สถานการณ์พาไป
ค่ะ
ดังนั้นน่าถอดรหัสรัฏฐาธิปัตย์จากปากคุณสุเทพเป็นอย่างยิ่งเลยดังนั้น
อืม ค่ะ เราจะไปที่คุณคำนูนสิทธิสมานนะคะ หนึ่งในสวสรรหานะคะ สวัสดีค่ะ คุณคำนูนคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิ่งที่ออกจากปากคุณสุเทพวันนั้นนะครับ คิดว่ามันเป็นยุทธศาสตร์หรือมันเป็นยุทธวิธีเพื่อที่ต้องการจะตั้งเกมอะไรบางประการนะลองวิเคราะห์สักนิดสิครับ
ผมว่ามันก็เป็นแนวคิดนะครับที่ถ้าเราติดตามดูการชุมนุมของกปปสมาตลอดห้าเดือนเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่า
ครับ
มีการประกาศอย่างนี้ในช่วง ช่วงที่มีการชุมนุมครั้งที่สองหรือยังไงเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
ช่วงวันที่เก้าธันวา หรือยังไงผมไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการอ่าน แถลงการอยู่สองสามครั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็ ก็เงียบหายไป
อือฮึครับ
อืม
คืออย่างนี้ก็คือว่าทิศทางแรกเนี่ยที่ประกาศบนเวทีก็คือหมายถึงว่า ถ้าเกิดสุญญากาศเนี่ยก็จะให้วุฒิสภาทำหน้าที่ตรง
ครับ
ค่ะ
ใช่
นี้
ใช่ค่ะตอนนั้น
ใช่ เราได้ฟังมาอย่างนั้นตลอดนะฮะ
แล้วต่อมาก็คือใช่ครับแล้วต่อมาก็คือมีการประกาศ
อืม
ว่าจะจะไม่พูดถึงวุฒิสภาจะพูดถึงการตั้งรัฐบาลประชาชนสภาประชาชน
อืม
แล้วก็พูดถึงองค์ประกอบของสภาประชาชน
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
แต่พอระยะที่สามก็จะจะเงียบไปไม่ได้พูดถึง
อืม
แล้วพอกลับมาเนี่ยก็จะพูดถึงวุฒิสภาอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
แต่พอล่าสุดเนี่ยก็จะกลับไป ในประเด็น ที่ชัดเจนที่ที่ไม่เคยพูดมาก่อนนะครับก็อย่าง
ครับ ครับ
อืม
ที่ทราบกันดีอยู่นะครับ
ก็คือจะแม้กระทั่งกลไกวุฒิภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปี ห้าสิบ ก็ยังจะไม่ใช้ก็ยังจะไม่เอาก็ยังจะทุบทิ้งแหละว่ากันตรงๆเถอะ ตรงนี้มันเป็นท่าทีที่ชัดเจนมากๆเลยและจงใจเลือกวันที่เป็นวันสัญลักษณ์ก็คือวันเสาร์ที่ห้าเมษายนประมาณนั้นนะฮะและเป็นการประกาศต่อหน้าแกนนำกปปสที่เรียกมาประชุมทั่วประเทศถูกไหมฮะมันย่อมมีนัยยะนะฮะวันนั้นผมถามพอวันรุ่งขึ้นผมได้ถามดรสมบัติธำรงธัญวงศ์นะฮะซึ่งก็นั่งอยู่ในวอลลุ่มสวนลุมด้วยนะฮะผมก็ถามอาจารย์สมบัติก็งงบอกไม่มีใครรู้เรื่องไม่มีใครรู้สคริปต์นี้มาก่อนเลย
ครับ ครับ ครับ
ก็และมีสีหน้าสีตาที่บอกตรงๆนะฮะดรสมบัติเนี่ยไม่สบายใจเลย ผมจึงต้องถามคุณคำนูนที่อยู่กับวงในนะ ในที่สุดแล้วเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ย ยุทธศาสตร์ของคุณของของของลุงกำนันแกเอาแกจะเอาอย่างไรแน่ฮะ
ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่วงในนะครับผมก็ไม่ทราบจริงๆผมก็เพียงแต่ว่าอ่านจากปรากฏภายนอก
เป็นคนกรองกรองสถานการณ์แล้วกันอ่ะโอเคฮะ
อืม
เอ่อคือคือคือผมผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุมนะครับ
อืมครับครับ
แม้จะไป บ้างเป็นบางครั้งก็ตอนมีการชุมนุมใหญ่แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่ได้พูดคุยกับแกนนำใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เพียงแต่ว่าก็
ครับ ครับ
ก็ติดตามแล้วก็เห็นมีมีสลับกันไปสลับกันมา
ครับ ครับ ครับ
สองระยะเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ก็ ก็ยังไม่ไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วจะเอายังไงแต่ว่า
ครับ
ความเห็นของผมเนี่ยนะก็คือว่า
อืม
ไอ้ความเป็นรัฏฐาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ว่าใครจะประกาศก็ประกาศได้
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่ามันจะต้องสิ่งที่เกิดขึ้นจริง พูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าความเป็นรัฏฐาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
มันจะเกิดขึ้นก็คือต่อเมื่อ คุณสามารถยึดอำนาจรัฐได้เด็ดขาด
ครับ
ไม่มีการต่อต้าน
อืม
ในทฤษฎีของประเทศไทยเราที่ยึดถือกันมาคือว่า ถ้าเกิดคณะใดก็ตามแต่เนี่ย
ครับ
ยึดอำนาจรัฐ จากระบอบเดิมเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ครองอำนาจรัฐนั้นได้เด็ดขาด
ครับ
ไม่มีการต่อต้าน
ครับ
ก็ถือว่าท่านเป็นรัฏฐาธิปัตย์ท่านจะออกคำสั่งออกประกาศใดๆก็ได้
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับจะเข้าเฝ้า
อืม อืม
อย่างไรก็
ก็ว่ากันไป
ก็ก็ถือว่า
ครับ
ท่านท่านเป็นตัวแทนของรัฏฐาธิปัตย์ใหม่
ครับ
อืม
แต่นี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เป็นมาอย่างนี้โดยตลอด
อือหือ
นะครับทีนี้การประกาศอย่างนี้ออกมาก่อนเนี่ยนะครับผมไม่ได้ฟังคำต่อคำชัดเจน
อือหือ อือหือ
ถ้าเป็นคำว่าถ้า
ค่ะ
อือหือ
อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเนี่ยก็พอฟังได้
ครับ
อืม
ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าถึงจะเกิดสุญญากาศเกิด
ครับ
วิกฤตยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับความจริงของสถานการณ์ในขณะนี้ว่า
อือหือ
มวลชนที่มาชุมนุมกับกกปสเนี่ยไม่ใช่มวลชนกลุ่มเดียวในประเทศนี้
ตรงนี้แหละก็คือประเด็นฮะ
อืม
อย่างน้อยก็ยังมีมวลชนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ใครจะถูกใครจะผิดอะไรเนี่ยเราไม่พูดกันประเด็นนี้แต่มันเหมือนกับว่าประเทศนี้ในขณะนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มีความคิดความเชื่อที่ตรงกันข้ามกันอยู่สองชุด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เกิดวิกฤตต่อให้เกิดสุญญากาศอย่างไรเนี่ย
ครับ
หนึ่ง องค์กรของรัฐเนี่ยยังคงอยู่
ครับ
อืม
บางองค์กรและหลายองค์กร
อือหือ
ค่ะ
วุฒิสภายังคงอยู่
อือหือ
นะครับ
ครับ
ศาลองค์กรอิสระยังคงอยู่
ครับ
อืม
แม้กระทั่งรัฐบาลเนี่ยนะครับถึงต่อให้มีคำวินิจฉัยของศาลเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าครม.ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็ยังยืนยันใน
ครับ
ความชอบธรรมของตัวเองที่จะอยู่
ครับ
อืม
นะครับ
อืมครับ
แล้วถ้าจะพูดถึงในด้านมวลชนนะครับก็มีมวลชนอีกกลุ่มหนึ่งที่เห็นตรงกันข้าม
ครับ ครับ
ก็ยังคงอยู่เช่นกันเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะถือได้ว่าเกิดสถานการณ์เบื้องหน้าขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
จะทำให้มวลชนกลุ่มของกปปสเนี่ย
ครับ
สามารถครองอำนาจรัฐได้โดยเด็ดขาดหรือยึดอำนาจรัฐได้โดยเด็ดขาดโดยปราศจากการต่อต้าน
ครับ ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจะไปทำอะไรในนามรัฏฐาธิปัตย์เนี่ยนะฮะ
ไม่ได้
ในในทางทฤษฎีในความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันทำไม่ได้ประกาศได้แต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
มันทำไม่ได้ครับ
ครับครับเว้นแต่ทหารจะเอาด้วย
อืม
ก็ ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
อืมเว้นแต่ทหารจะเอาด้วย
ซึ่งก็หมายถึงว่า ถ้าทหารจะเอาด้วยนะครับ
อืม
คุณก็ต้องยึดอำนาจรัฐได้เด็ดขาด
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการรัฐประหารที่ทุกครั้งที่ผ่านมา
อืม
ครับ
เกือบๆนะ
อืม
ก็คือ เมื่อรัฐประหารเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่มีการต่อต้านก็ยึดอำนาจรัฐได้เด็ด
ครับ
อืม
ขาด
ครับ
ยกเว้นบางครั้งที่ทหารเขาขัดแย้งกันเองเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ฝ่ายที่ยึดอำนาจรัฐยึดอำนาจรัฐได้ไม่สำเร็จเป็นกบฏไปก็มี
ครับ
ที่เห็นเห็นก็อย่าง
อืม
หนึ่งถึงสาม เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ครับ
ใช่ไหมครับอยู่อยู่ได้สามวันนะ
ครับ ครับครับ
อืม
แล้ว จากนั้นก็จะมี สองพันห้าร้อยยี่สิบ อีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบหก มีนาใช่ไหมครับ
ครับครับ กบฏฉลาดครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทฤษฎีนี้เนี่ย
ครับ
คุณจะเป็นรัฏฐาธิปัตย์เนี่ยก็ต่อเมื่อคุณสามารถยึดอำนาจรัฐได้
เบ็ดเสร็จ
อืม
เบ็ดเสร็จเด็ดขาดปราศจากการต่อต้าน
ครับ
เท่านั้นเองฮะ
ผมเชื่อว่าคุณสุเทพเนี่ยก็อ่านออกนะแล้วก็เห็นย่อหน้าสุดท้ายด้วยนะฮะก็อย่างที่ คุณคำนูนวิเคราะห์นะฮะ ถ้าเช่นนั้นก็ต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามในเชิงถอดรหัสกันใหม่ก็คือคุณสุเทพเนี่ย เซตเกมอะไรที่ประกาศอย่างนั้น
ผมไม่ทราบนะครับถ้าจะให้คาดเดาก็อาจจะเป็นการแบบว่าสร้างขวัญสร้างกำลังใจให้กับมวลชน
อืม ครับ
สร้างความชอบธรรมให้กับ
อืม
ครับ
แนวความคิดหรือสิ่งที่กำลังกระทำอยู่
อืม
เพราะว่าการชุมนุมที่ผ่านมายาวนานนะครับมวลชนก็จำเป็นที่จะต้องมีกำลังใจ
ครับ ครับ ครับ
ที่จะต้องยืนหยัดต่อสู้อยู่ต่อไป
ครับ ครับอืมอืมทีนี้ทีนี้
นะครับ
ผลหลังจากนั้นหลายคนเริ่มจับกระแสว่ามันมีกระแสตีกลับเล็กๆอยู่ กระแสตีกลับตรงนี้มันจะเยอะหรือมันจะบานปลายหรือไม่ก็ต้องจับตากันอย่างเช่นแม้กระทั่งคนอย่างคุณถวิลเปลี่ยนศรีนะฮะซึ่งขึ้นเวทีสวนลุมเป็นนิจศิลป์เนี่ยนะฮะยังถึงกับออกปากไม่เห็นด้วยกับพิมพ์เขียวฉบับล่าสุดเมื่อวันเสาร์ของคุณสุเทพเลย วิเคราะห์ว่ากระแสจะตีกลับไหมสำหรับคุณสุเทพประกาศอย่างนั้นฮะ
อืมมีผลไหมคะ
ก็ ผมว่า มีผู้ไม่เห็นด้วยตามสมควร
อืม
อย่าว่าแต่คนภายนอกเลยผมเชื่อว่าแม้แต่ ในหมู่คนที่
อืม
เป็นแกนนำหรือร่วมส่วนอยู่ โดยสม่ำเสมอในเวทีเองเนี่ย
อืม
เท่าที่ผมทราบก็เหมือนที่คุณดนัยสัมภาษณ์มานั่นแหละก็คือว่าหลายคนก็ไม่ทราบทิศทางการประกาศเช่นนี้นะครับ
ครับ ครับ ไม่รู้เรื่องมาก่อนอืม ครับ
ตลอดสองวันก็มีความพยายามที่จะแก้ไข จาก
อืม
คนต่างๆมาใน
ครับ
รูปลักษณ์ต่างๆแม้กระทั่งคุณสุเทพเทือกสุบรรณเองเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ต่างหรืออธิบายให้กับการประกาศของตนเองอยู่นะครับ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับอืม
ค่ะ การประกาศแบบนี้ของคุณสุเทพเหมือนเป็นการสู้ครั้งสุดท้ายหรือเดิมพันอะไรทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ มันจะม้วนเกมจบเกมด้วยตรงนี้เลยหรือเปล่าคะ
ผมไม่ทราบครับแต่ว่าในฐานะคนที่อาจจะเคยร่วมชุมนุมมาเนี่ยนะครับการชุมนุมด้วยความยากลำบากแล้วก็
ค่ะ อืม
ยาวนานตลอดระยะเวลาห้าเดือนเนี่ยนะครับแล้วก็ ทุกสภาพอากาศเนี่ยนะครับ มันมันมันมีความกดดันนะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความหวัง
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
ผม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 ยังเชื่อว่าก็คงเป็นการสร้างขวัญสร้างกำลังใจให้กับ
โอเค
อืม
มวลชน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการตั้งสมมติฐานไว้
ครับครับ ครับครับ
อืม
เพียงแต่ว่า ผมว่าค่อนข้างอันตราย
ค่อนข้างอันตรายใช่
อันตรายนะอืม
ครับค่อนข้าง
ไหมคะ
อันตราย
อันตรายเพราะว่าจะถูกตีความไป
อืม
อืม
ในทางลบได้
ล้มล้างการ
อืม
นะครับ
ปกครองอืมประมาณนั้นเอาละครับคุณคำนวณฮะก็ต้องจับตามองกันต่อไปขอบคุณมากครับที่ช่วยวิเคราะห์ครับ
ใช่ครับ ครับผมยินดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ คุณคำนวณสิทธิสมานนะคะ หนึ่งในสวสรรหาค่ะ
น่าสนใจคุณคำนวณอยู่ในกลุ่ม สี่สิบ สวนะ
ใช่ ก็มอง
จุดยืนสี่สิบ สวอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรในทางการเมืองทราบกันดีนะครับ
อ่ะทุกคนเห็นกันหมด
วิเคราะห์คุณสุเทพอย่างนี้ผมถือว่าน่าสนใจ
อ่า ตรงไปตรงมาชัดเจน
เอาละครับ
ไปพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะ